มาผมจะมาประกอบ ที่ดึงรอยบุบสูญญากาศให้ดูนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการประกอบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรก เราเอานี่ เทปพันเกลียวก่อนนะ เพื่อจะให้ลมของเราไม่ออกนะครับ พันทั้งสองด้านเลยนะครับ มันมีเกลียวมาให้ทั้งสองด้านเลยนะ ของด้ามจับของเรา พอเราขันเสร็จแล้วนี่ เราเอาลูกยางตัวดึงกับ ชุดชุดบุบของเรานะ ขันใส่เข้าไป ขันให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ แล้วก็มันก็จะมีแหวนตัวนี้ แล้วก็มี ค้อนดึง อ่ะ เราเอาค้อนดึงใส่ด้ามเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เสร็จปั๊บ แล้วเราก็เอาแหวนรองค้อนดึงของเราใส่เข้าไปเหมือนกัน พอเราขันตรงนี้แน่นแล้ว ตัวนี้คือ ด้ามจับแล้วก็เป็นวาล์วปลดนะ วาล์วปิดวาล์วเปิด ของลมของสุญญากาศของเรานะครับ มา เราขันเสร็จแล้วมันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นี่ นี่